สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิว deck ของลูกค้านะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับ ให้ผมจัด deck budget นะฮะ ก็คือตัวนี้นะครับ อ่านว่า Fynn the the อะไร the Fang Bearer นะครับผม ซึ่งเป็นอยู่ในรูปของรูปแบบของ skin ของ Final Fantasy นะฮะ แน่นอนว่า deck นี้เป็น deck เขียวล้วน แล้วก็ใช้ความสามารถหลักเป็นธีมก็คือ Death Touch นะฮะ Death Touch เปลี่ยนเป็นรูป Poison Counter ได้นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย creature ที่มีความสามารถ Death Touch เนี่ย เมื่อตีเข้า player เนี่ยจะไม่เกิดผลอะไรเลยนะครับ จะเหมือนกับได้ deal damage ธรรมดานี่แหละ แต่ว่าเมื่อตัวนี้อยู่บนสนามเนี่ยฮะ จะทำให้ทุกๆ Death Touch Creature ของเราเมื่อตีเข้าเข้า player จะกลายเป็นได้ Poison Counter ถึง สอง เม็ดเลยนะครับผม ซึ่งทำให้ player คนนั้นเมื่อได้รับ Poison Counter สิบ เม็ดก็ตายไปเลยนะฮะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นความสามารถที่โกงที่โหดโหดประมาณหนึ่งเลยทีเดียว ไม่สนว่าเขาจะมี life เท่าไหร่นะครับ ถ้าตีเข้า สิบ Poison Counter ชนะไปเลย ดังนั้นเราก็จะใช้ความสามารถของ Creature ที่มีความสามารถ Death Touch นี่แหละ แล้วก็เน้นในการโจมตีเข้า Player ด้วยวิธีการต่างๆ Creature เราจะแบ่งเป็น สาม ธีมนะฮะ จะมีตัวที่เป็น Toxic นะครับ Toxic ก็คือเป็นตัวที่เมื่อตีเข้า Player เนี่ย จะได้ Poison Counter ตามจำนวน Toxic ที่เขียนไว้อยู่แล้วนะครับผม เช่น ตีไม่ไม่เกี่ยวกับ damage นะฮะ แต่ว่าตีไปสาม damage จะได้ Toxic สอง หน่วยเท่ากับคนนั้นเนี่ยสะสมพิษไป สอง หน่วยนะครับ แต่ตัวนี้บอกว่าถ้าเกิดว่าตีเข้า player เนี่ยจะได้สอง สอง poison counter ก็คือถ้าเกิดว่ามีตัว death touch นะฮะ death touch เท่าไหร่ death touch จะเป็น สิบ death touch จะเป็น สิบแปด อะไรก็แล้วแต่ตีเข้า player จะเพิ่มไปอีก สอง หน่วย แต่ก็คล้ายๆกับว่าเป็นระเบิดเวลาสนับสนุนซึ่งกันและกันนะฮะทั้ง toxic ทั้ง death touch ดังนั้นแต่ละ player คู่ต่อสู้เราเนี่ยก็เท่าเท่ากับว่าเราตีให้โดนเขาแค่ ห้า ครั้งโดยประมาณเท่านั้นเองเขาคนนั้นก็จบน็อกเอาท์ออกจากเกมไปเลย ดังนั้น creature ของเรานะฮะก็จะเป็น creature ที่เนื่องจากเป็นสีเขียวนะฮะจุดโดดเด่นของสีเขียวก็คือการให้ mana ใช่ไหมครับ ก็จะมีตัวที่ให้ mana นะครับตัวที่เป็น Toxic นะฮะตัวที่เป็น Death Touch นะฮะตัวที่เกี่ยวกับการ ramp mana ไปด้วยนะฮะ Landfall มีความสามารถนั่นนู่นนี่นะฮะ Trample เอาไว้ตีทะลุ อันนี้กระโดดดึง land จากบนมือมา Death Touch นะครับนี่ก็ Death Touch เห็นไหมฮะตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย Death Touch หมดเลยนะครับผมอาจจะวางเม็ดเคาน์เตอร์บนเพื่อนเรานะฮะหรือตัวนี้กระโดดลงมาได้จั่วนะครับตามจำนวน Green Creature ที่เรามีนะครับผมตัวนี้ก็เป็น reach ด้วยแล้วก็สามารถที่จะทำให้ตัวมันเองเป็น Death Touch ได้ด้วยทำให้ไม่มีใครสามารถตีเข้ามาได้ตัวนี้จะสกัดไว้หมดเลยนะฮะอาจจะไม่คุ้มในการแลกหนึ่งหนึ่งนะครับผมประมาณนี้ผมอาจจะเปิดไปเร็วๆนะฮะหรือว่าตัวใบที่อ่า ramp mana อย่างเดียวเลย อันนี้ก็จะเป็นนินจุสุนะฮะ Death Touch ตัวนี้ Death Touch เห็นไหมฮะ Death Touch แทบจะหมดทั้ง deck เลยนะครับผมเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเรามี Death Touch เยอะๆเนี่ยแห่ตีเข้าไปคู่ต่อสู้ถ้าเกิดบล็อกไม่หมดบล็อกไม่ไหวเนี่ยก็จะสะสมเม็ด Poison Counter เข้าไปนะให้กระอักโลหิตตายในที่สุดนั่นเองนะครับผม เป็นการคอนเซปที่ง่ายและตรงไปตรงมามาก ๆ เลยนะฮะ เราอาจจะไม่ได้ตีแรงที่สุดนะฮะ แต่เราขอแค่อย่าให้คุณเกิดแผลนิดนึง แล้วเราจะมีความสามารถเสริมเพิ่มเติมเข้าไปอีกก็คือ proliferate นะครับผม เมื่อคู่ต่อสู้มีเม็ด poison counter อยู่แล้วอย่างน้อย หนึ่ง เม็ดนะครับ เราสามารถที่จะใช้ความสามารถ proliferate ในการเพิ่มเม็ดได้นะฮะไม่ว่าเขาจะอยู่ตรงจุดไหน ไม่ว่าจะทำ damage หรือเปล่า ขอแค่มีการที่ใช้มีคำว่า proliferate เนี่ย เราจะสามารถเพิ่มทั้งเม็ด counter ประเภทบวกหนึ่งบวกหนึ่งที่จะ buff ให้ creature เราเก่งขึ้น แล้วก็เพิ่มเม็ด poison counter ของคู่ต่อสู้ไปด้วยนะฮะ ที่เหลือของสีเขียวก็จะแน่นอนว่าจะเป็นการที่เน้นจั่ว เน้นการ ramp mana นะครับ ตัวนี้เป็น land ได้ด้วยนะสารพัดประโยชน์เลยทีเดียว เป็นไม uncommon ที่สารพัดประโยชน์แล้วก็หาค่อนข้างยากนะครับ เอาไว้ fight นะครับผม เอาไว้ที่จะเคลียร์คู่ต่อสู้ เรียกได้ว่าแลกตัวเล็กกับตัวใหญ่นั่นเองนะครับผม เราแทบจะไม่ต้องสนใจเรื่องเรื่อง damage เลยเพราะว่าตัวเล็กตัวน้อยเรา deathtouch เพียบเพียบเลยใน deck นี้นะครับ Instant ก็เป็น Instant ที่แจก Death Touch นะครับบางทีบางตัวตีไปคู่ต่อสู้อ้าเอาตัวนี้มาบล็อก เราแจก Death Touch แบบ Instant เลยนะครับผมตัวนี้เอาไว้ขุดการ์ดจำเป็นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็แปลงร่างเป็น land ได้สารพัดประโยชน์นะมีความยืดหยุ่นนะฮะตัวนี้ก็อะไรฮะ each opponent get poison counter นะครับ แจก poison counter เรียกได้ว่าบางทีเผลอๆคู่ต่อสู้ไม่ทันทำอะไรก็แตกตายไปเองเลยนะครับ deck เขียวนี่อย่าประมาทนะเพราะว่าเขียวเนี่ยเป็นหนึ่งในสีที่ all around นะฮะเก่งมาก ๆ เลยนะครับผมแม้ว่าจะดูว่าเอ้ยบ้ากล้าบ้าพลังหรือเปล่า แต่การที่มี poison counter เนี่ยจะเพิ่มรูปแบบการโจมตีให้ยืดหยุ่นได้อีกประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะอันนี้ก็เป็น enchantment เสริมเพิ่มเติมไปนะครับ อันนี้เหมือนกับว่าเพิ่มคลาสนะฮะยามที่มี mana เหลือก็อัพเข้าไปทำให้ enchantment ของเราเก่งขึ้นนะฮะอันนี้ก็เอาไว้แปะ creature แล้วก็สร้างโทเค็นขึ้นมา ให้เรามีตัวตีเพิ่มขึ้นครับผม Artifact ที่เป็นไม้เด็ดของ deck นี้นะก็ไม่ไม่มีอะไรมากนะนี่ Artifact Ramp Mana นะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยทำให้ Attacking Creature ของเรา Death Touch หมดเลยนะ นี่เป็นทั้ง Legendary Enchantment Artifact นะเรียกได้ว่าวางแล้วมีผลทั้งสนามนะครับผม และยังสามารถที่จะมี Activate Ability ได้ด้วยนะฮะ ในการที่จะจ่ายแล้วก็วางเม็ด counter บน creature ของเรานะครับผม หรือว่าจะยิงสอง damage เข้า creature ที่ Flying หรือว่า gain สาม life ก็ได้สารพัดประโยชน์มากๆ ใช้กับ deck นี้คุ้มค่าเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าเรามี mana เยอะก็สามารถมานี่หลักๆเลยจ่ายสาม life proliferate นะฮะไม่ต้องใช้ mana นะครับ ขอแค่ลงคาถาไปนี้ได้ แล้วใช้ life เป็นตัวเร่งนะครับ เราแค่มีบางทีเนี่ยเรามี mana เหลือเนี่ยจ่าย ห้า ยอมยอมเสียหก life เร่ง proliferate สองครั้งคู่ต่อสู้ที่มี poison counter แปด แล้วก็ตายไปเลยนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ land นะครับ land ก็ใช้ utility land อีกนิดหน่อยฮะคำนี้ชอบพูดตะกุกตะกักครับผม มีอันนี้ที่ทำให้ทะลุทะลวงอันนี้อันนี้ทำให้ทะลุทะลุทะลวงตีเข้าไปเลยนะจ่ายเลือดนิดหน่อยเพราะว่าเรายอมสละเลือดได้ขอให้ตัวทีมงาน Death Touch ของเราเนี่ยเข้าไปสร้าง Poison Counter คู่ต่อสู้นะครับ แล้วก็ใบนี้ creature ตัวไหนที่กระโดดเข้ามาใน turn นั้นๆ สามารถวางเม็ดบวกหนึ่งบวกหนึ่งเคาน์เตอร์ได้ฟรีๆเลยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยมีการ์ดเขียวล้วนค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว ไม่ค่อยห่วงเรื่องการใส่ utility land นะฮะ เราสามารถเลือกที่จะใส่เสริมเพิ่มเติมจากนี้ได้นะครับ แต่ว่า deck budget เนี่ยได้แบบนี้ก็ถือว่าครบครันนะครับ สามารถเล่นได้สนุกแน่นอนนะฮะ ไม่ว่าจะ deck เก่งแค่ไหน ถ้าเกิดคู่ต่อสู้เกิดจั่วไม่ขึ้นตั้งตัวช้าเล่น deck สามสี เราสีเขียวอึกอึกอักอักนะครับ อัดเข้าไปบางทีชนะ สามารถ คว้าชัยชนะจาก deck แพงๆได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น โทเค็นที่ใช้ generate จาก creature ใน deck นี้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม เพื่อนๆคนไหนสนใจจะจัด deck นะครับ อยากมี deck เป็นของตัวเองนะครับ มีคอนเซปต์อะไรงบเท่าไหร่แจ้งมาทีมงานมันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ design list ให้นะครับ ตรงนี้คิวไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับ ผมประมาณห้าหกคิว เพื่อนๆคนไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ